สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในไลฟ์นี้ แล้วก็ติดตามชมย้อนหลังนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอ่านคำทำนายไพ่ ความรักนะคะ ดวงความรัก ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นราศีแรกนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวอีกสัก 20 วินาที <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านคำทำนายไพ่กันนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้ว ทักทายกันได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นการอ่านคำทำนายไพ่ของ ดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือผู้ที่เกิด วันที่ 15 ถึงวันที่ 15 มกราคมถึง วันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าใครจะดูตามแบบ อันนี้เป็นของ นับตามแบบไทยนะคะ แต่ถ้าใครจะดูแบบตะวันตกก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตนะคะ เช็คพลังงานของ ชาวราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังว่าช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เก้าถ้วย เก้าถ้วยนะคะ คุณมีความสุข ความสุขกับชีวิตดีนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเก้าถ้วย มีความสุขกับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองได้ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง นะคะ ปรับ balance ชีวิตได้อู The Fool นะคะ The Fool ก็คือความอิสระโอ้โหเป็นไปในทาง แนวเดียวกันเลยนะคะ ความอิสระการเลือกการทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ Two of Cups นะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะไพ่พลังงานของความรัก นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขความสบายใจเกี่ยวกับความรักของคุณก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งคนโสด ไม่มีความรักนะคะ ก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่ไม่มีคู่ คุณก็มีความสุขได้ด้วยทั้งคู่ของคุณและตัวของคุณเองนะคะไพ่ The Fool แล้วก็เก้าถ้วยเนี่ย ถึงแม้คนที่มีความรักมีคู่รักนะคะ ก็ยังได้รับอิสระ จากคู่รักของคุณ ได้รับ ช่องว่างนะคะ ให้อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหรือว่ามีช่วงเวลาส่วนตัว บ้างนะคะ ไม่ได้แบบกดดันอะไรมาก ฉะนั้น ความรักช่วงนี้ของคุณหรือว่าอารมณ์ช่วงนี้ของคุณนะคะ มันรู้สึกว่าอิสระ มันรู้สึกว่า ชีวิตส่วนมากนะคะ มันเป็นไปในทางที่ดี หรือแม้กระทั่งคนโสดคนไม่มีความรักนะคะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขจังเลย มีความสุขได้ด้วยตัวเอง นะคะ แล้วก็ถามว่าคนโสดอยากมีความรักไหม คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ถามว่า มีแล้วจะสุขขึ้นไหม คุณก็มีความสุข ถ้าคุณ มีคนรักนะคะ คุณก็จะดูแล คุณก็จะให้ความรักความเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี แต่เมื่อไหร่ที่คุณมาอยู่ในช่วงเวลาของตัวเองนะคะ คุณก็จะ รู้สึกว่าเป็นอิสระนะคะ มีความสุข มีความสดใส มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะสำหรับคนที่ ชาวราศีมังกรนะคะ พลังงานของคุณใน เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาวมังกร จะมีสถานการณ์ความรักอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราจะอ่านทั้งเป็นสถานะโสด ความรักไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ายังไม่มีสถานะเพิ่งคบกันอะไรประมาณนี้ และก็คนมีคู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อุ้ย ขออภัย ไพ่รื่นมากนะคะ ขออภัยนะคะ ขออภัย เรามาดูกันนะคะ หนึ่งไม้เท้า โอ้ยขออภัยค่ะ เด็กถือไม้เท้า 10ไม้เท้านะคะ ต่างจากพลังงานของคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา อ่านไพ่กัน พลังงานใต้ไพ่นะคะ 7ไม้เท้ากับราชินีนะคะ ราชินีไม้ โอ้ส่วนมากเป็นไม้มากๆเลยนะคะ ความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ของช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คุณอาจจะมี ความรู้สึก หนักบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ อาจจะเป็น ความคิดนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการทำงานหนัก การอยู่ไกลกัน หรือว่าอยู่ใกล้ๆแต่ มันทำงานเยอะอะ เจอกันน้อย ทำงานเยอะ ทำให้รู้สึกเหนื่อยหนักหวาดระแวง ความรักในเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ เหนื่อยๆนะคะเหนื่อยๆอาจระวังการมีปากเสียงนะคะอันนี้สำหรับคนมีคู่เนาะระวังการมีปากเสียงแบบ อาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะด้วยความเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยล้านะคะของไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ นะคะเพราะว่าไพ่การงานขึ้นเยอะมากไพ่การเดินทางเนี่ยบางคนเนี่ย คู่ของคุณหรือตัวคุณเองนะคะ เขาเรียกว่า บ้างาน แต่จะพูดว่าบ้างานก็ไม่ได้นะคะ มันเป็นเหมือนการสร้างชีวิตการทำงานการที่ อยากมีชีวิตที่ดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเพื่อเขาเองหรือว่า เพื่อคุณเนี่ยเพื่อครอบครัวนะคะหลักๆแล้วคนที่มีคู่มีความรักนะคะเพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อคุณนะคะราชินีถือไม้เท้าเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของ คุณนะคะหรือว่าคนรักของคุณมันแล้วแต่ว่า ใครจะเป็นเพศไหนนะคะเพศหญิงเพศชายหรือพลังงานเพศหญิงเพศชายดูได้หมดนะคะก็ให้สลับเอาเนาะ คือเขาทำงานเพื่อคุณเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เขารักนะคะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคนที่มีความรักคนที่มีคู่รักหรือคนที่เป็นครอบครัวนะคะพยายามหาเวลาที่ไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะคะในช่วง วันหยุดหรือช่วงที่มีเวลาว่างตรงกันนะคะเพราะว่า มันอาจจะมีเรื่องให้เครียดแล้วมันอาจจะเกิดปากเสียงกันได้ง่ายมากๆนะคะ The Tower นะคะ The Tower อัศวินถือดาบพร้อมปะทะเลยนะคะพร้อมปะทะเลย ฉะนั้นระวังการมีปากเสียง ระวังความเหน็ดเหนื่อยระวังความห่างไกลระวังความเหนื่อยล้าแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นไหมก็ไม่ได้เกิดอะไรร้ายแรงนะคะมันเป็นความเหนื่อยล้า ทางกายมากกว่าทางใจก็มีความวุ่นวายพร้อมปะทะ แต่ว่าทุกอย่างนะคะ คุณจะสามารถจัดการได้นะหกไม้เท้า ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องความรักสุดท้ายแล้วคุณจะจัดสรรทั้งเวลานะคะจะจัดสรรทั้งอารมณ์จะเคลียร์อารมณ์ตัวเองได้ที่จะคุยกันนะคะและหันหน้าปรับความเข้าใจกัน ถามว่าเหนื่อยไหมเดือนกุมภาความรักก็เหนื่อยอยู่นะคะ เหนื่อยถ้าคุณเข้าใจก็โอเค ไม่ได้เหนื่อยใจมากแต่เหนื่อยกายเนี่ย เหนื่อยแน่ๆนะคะความเหนื่อยนี่แหละจะเป็นบ่อเกิดแห่งการปะทะอารมณ์นะคะแต่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วที่เขาทำทั้งหมดทั้งมวลนะคะเพื่อคุณ นะคะเพื่อคุณเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เขารักนะคะแล้วก็ ถามว่ามีเรื่องมือที่สามหรืออะไรไหม ในไพ่ไม่มีขึ้นนะคะยังไม่มีขึ้นนะ ในกรณีนี้นะคะคนที่มีความรักคนที่ มีครอบครัวนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องงานเรื่องความเหน็ดเหนื่อย พยายามที่จะ ประคับประคอง คู่นะคะแล้วก็ปรับอารมณ์ นะคะแล้วทุกอย่างจะดีเองนะเกี่ยวกับความรักของ คน มีคู่นะคะคนมีคู่หรือคนมีครอบครัว สำหรับความรักที่ คนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักคนโสดนะคะของราศีมังกร เราจะทำไปคลิปเดียวเลยนะคะคนมีคู่คนโสดและความรักไม่ชัดเจนนะคะเรามาดูกันว่าถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคะ ไม่ใช่ขออภัยความรักของคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงคะคนโสดชาวราศีมังกร ในเดือน ออกมาพอดี ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรักของเราของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณอาจจะมีอะไรที่ต้อง ตัดสินใจนะคะในคนโสดเนาะคุณอาจจะได้พบได้เจอคนที่เข้ามา ชอบมาสนใจคุณนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างแดนก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะทั้งในด้านอายุในด้านฐานะ ในด้านเชื้อชาติศาสนาได้นะคะ หรือว่าในคนโสดเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณ มากกว่าหนึ่งคนก็ได้ หรือแค่คนเดียวแต่คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่โสดมีคนมาจีบมีคนมาชัดเจนมีคนมาขายขนมจีบเนี่ยเรามาดูนะคะว่ามันเหมือนคุณกำลังลังเลอยู่เนาะว่าคนคนนี้เป็นยังไงนะคะแต่หนึ่งดาบเนี่ยออกมาเนี่ย เป็นคำตอบค่อนข้างดีนะคะถ้าคุณถามว่าเขาดีไหม ไพ่หนึ่งดาบนะคะ Eight of Swords ก็ตอบว่า yes นะคะดี เดี๋ยวเรามาดูว่าลองขยายดูซิว่า คนที่คุณกำลังคิดว่า คนคนนี้ใช่ไหมคนคนนี้ดีไหมเหมาะกับคุณไหม เรามาดูนะคะเห็นไหมคุณ ก็กล้ากลัวๆนะคะในความรักครั้งนี้หรือว่าคน ที่เข้ามา มาจีบหรือมาชอบมาขายขนมจีบให้คุณช่วงนี้นะคะ คนที่เป็นโสดนะคะคนโสดนะสำหรับคนที่มีคนเข้ามาจีบนะคะแล้วกำลังลังเลกำลังคิด เดือนกุมภาพันธ์คุณก็อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะว่าคุณจะคบคนนี้ไหมมันเหมือนว่าอย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนคนเดียวแต่คุณรู้สึกลังเล ไพ่ใบสุดท้ายก็ยังเป็น7เหรียญนะคะก็ยังลังเล บางครั้งคุณอาจจะเลือกคนที่คุณถูกชะตา ถูกสเปคแต่ว่าฐานะเขาอาจจะไม่ค่อยดีนะคะหรืออีกคนหนึ่งก็คือฐานะ ร่ำรวยมีเงินมีทองแหละก็คือมีฐานะระดับหนึ่ง แต่คุณไม่ค่อยชอบเลยนะคะมันจะมีสถานการณ์ที่คุณได้เลือกนะคะว่า คนนี้ใช่ไหมหรืออีกอันนึงก็คือ มีคนมาให้เลือกเนี่ยคนนี้ใช่ไหม นะคะกุมภาพันธ์คุณก็ยัง ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่จะมีคนหนึ่งนะคะที่คุณน่ะ ชอบแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองคบลองคุยนะคะสำหรับคนโสด ขอดูต่ออีกหน่อยนะคะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์คนโสด จะโสดต่อไหมนะคะหรือว่าจะตัดสินใจไหม เหมือนจะ โสดต่อไปนะคะ หรือถ้าคุยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะ เอายังไงกันแน่นะคะก็คือมีเข้ามาก็คุยไม่มีก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่าคนราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรเรื่องความรักช่วงนี้อาจจะไปปล่อยไปนะคะไม่ได้อะไรมากคุณ เน้นในเรื่องครอบครัวในเรื่องการเงินมากกว่านะคะหรือ ถ้าคนใดคนหนึ่งที่คุณเลือกเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะถ้าสมมติคุณเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ยแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะต้องใช้เวลาต้องใช้ เวลาในการศึกษาใจกัน สักคู่สักพักใหญ่ๆเลยนะคะอาจจะหลายปี การดูใจอาจจะไม่หลายปีแต่ว่าการที่จะเป็นครอบครัวค่ะอาจจะใช้เวลาในการศึกษาในการที่จะตัดสินใจการแต่งงานแต่ว่าโอ้มีโอกาสสูงมากๆนะคะถ้าคุณเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะหรือว่าคุณ คบกับใครในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณโสดเนี่ย การเงินคุณจะคล่องมากนะคะคุณจะได้เที่ยวคุณจะได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆคุณจะได้ไปในที่ที่คุณอยากไปนะคะ สี่ดาบนะคะ มันก็ยังออกมาว่าส่วนมากนะคะมีบางคนนะคะต้องบอกว่าเป็น2กรณีแล้วกันเนาะเพราะว่ามันขึ้นทั้ง The Fool แล้วก็ ทั้งสี่ดาบ มีบางคน ชาวสาวโสดหนุ่มโสดก็ยังเลือกที่จะเป็นโสดต่อนะคะมีส่วนมากด้วยนะคะประมาณให้ 70% 70-80% นะคะแต่มีบางคนนะคะมีคนเข้ามาแล้ว ได้แต่งงานหรือว่าได้คบกันยาวๆ ได้ดูกันยาวๆนะคะแต่ถ้าใครโสดเนี่ยโอ้โหจะ มุ่งเน้นในเรื่องการเงินแล้วก็จะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นส่วนมากนะคะครอบครัวคือพ่อแม่พี่น้องนะคะไม่ได้สนใจเรื่องความรักหรือว่าก็อยากมีเหมือนกันแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะมีทั้งคนที่จะได้คู่นะคะแล้วก็มีทั้งคนที่ยอมโสดต่อไปนะคะนี่คือพลังงานของคนโสดนะคะสำหรับเดือน กุมภาพันธ์นะคะคนโสดชาวราศีมังกร นะคะทีนี้เรามาดูว่า สถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือยังไม่มีสถานะกันเนี่ยแต่มีการคุยกัน สถานการณ์ความรักของคุณนะคะชาวราศีมังกรเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนที่สถานะคลุมเครือหรือยังไม่มีสถานะ จะเป็นยังไงนะคะ The Sun The Sun นะคะ ใบเดียวจบไหม <laughs> The Sun นะคะสำหรับชาว ราศีมังกรนะคะ คนที่ยังไม่มีสถานะหรือคนที่ความสัมพันธ์คลุมเครือ นะคะหรือยังไม่เปิดเผยคุณมีโอกาสที่จะได้รับการเปิดเผยนะคะต่อที่สาธารณะหรือว่าเขาจะชัดเจนกับคุณนะคะเขาจะให้สถานะกับคุณนะคะ The Sun หรือว่าถ้าเขาไม่ได้บอกเป็นทางการแต่เขาจะ พาคุณนะคะพาคุณไปกินไปเที่ยวไปอะไรโดยที่ เขาเปิดเผยนะคะ ในการกระทำเขาจะให้เกียรติคุณมากๆหรือบางคนอาจจะพาไปเจอครอบครัวก็ได้จะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ก็ มีความชัดเจนสูงมากนะคะว่าเขาอ่ะ จะเปิดตัวคุณนะคะ The Sun แสดงความยินดีด้วยนะคะมีคนจะมีสถานะคู่ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะอุ้ย The World อุ้ย The World นะคะ เป็นไปได้เลยนะคะ The World กับ The Sun ขึ้นมา เป็นไปได้เลยว่า เขาจะเปิดคุณจะเปิดสถานะจะให้สถานะที่ชัดเจนนะคะคุณคือโลกทั้งใบของเขา เขามีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับคุณได้มีคุณในชีวิตนะคะ The Sun คุณเป็นแสงสว่างคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะต่อให้พูดหรือไม่พูดเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาอาจจะไม่พูดนะแต่สิ่งที่เขาทำกับกระทำออกหรือเขาแสดงออกกับคุณนะคะเขาทำให้คุณเนี่ย คุณจะสัมผัสได้เลยว่า เขาชัดเจนมากๆนะคะที่ คบกับคุณนะคะ ยินดีด้วยเลยนะคะบางคนเป็นชาวต่างชาตินะคะ <laughs> ขออภัยบางคนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาบางคนคบกันแล้วจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะใครที่คุยกับชาวต่างชาติอยู่มีโอกาส ที่จะ สำเร็จนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากๆบางคนเนี่ย The Sun กับ The World ขึ้นนะคะ เป็นการแต่งงานเลยนะบางคนได้คู่ที่เป็นเศรษฐีเลยหรือว่าถ้าไม่ใช่เป็นเศรษฐีก็ เป็นคนมีฐานะหรืออยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันสร้างความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคู่เสริมดวงชะตากันนะคะ อาจจะ สถานะเนี่ย บางครั้งมันอาจจะคลุมเครือมานานนะคะ คู่นี้ เจ็ดไม้เท้านะคะเขาจะทำงานในสถานะ มากขึ้นนะคะเพราะบางคนการให้และรับไม่เท่ากันบางครั้งคุณอาจจะถูกเอาเปรียบ บางครั้งคุณอาจจะ อยู่ในมุมมืดของชีวิตเขานะคะเขาจะทำให้คุณเห็นมากขึ้น เจ็ดไม้เท้าแสดงว่าเขาจะทำให้คุณเห็นเลยนะคะเจ็ดไม้เท้าคือ take action คือการกระทำที่มันชัดเจนแล้วก็เกิดขึ้นอย่างไวนะคะแสดงว่าเขาห่วงคุณมากคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่มันไม่เกี่ยวกับหน้าตาว่าคุณจะสวยจะหล่อแต่ว่าใครเห็นใครก็มอง นะคะเขารู้สึกห่วงคุณมากเขาอยากจะเป็นเจ้าของคุณอยากชัดเจนแล้วนะคะ อุ้ย The Emperor The Emperor นะคะ โอ้ พูดไม่ออก คือเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ถ้าใครไม่ได้ชัดเจนนะจะได้ชัดเจนเดี๋ยวนี้แหละนะคะ The Emperor เขาจะดูแลคุณทุกอย่างนะคะคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้ คนรักของคุณนะคะจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณจะอยากดูแลผู้หญิงคนนี้ให้มีความสุขมากๆแล้วผู้หญิง หรือคนรักของคุณเนี่ยนะคะที่คบกันยังไม่มีสถานะเนี่ย เขาจะดูแลคุณเขาจะตอบแทนคุณเขาจะทำให้คุณมีความสุข มากกว่าที่เขาได้รับจากคุณนะคะ The Emperor โอ้โหมันมีแต่ความอุดมสมบูรณ์อุ้ย The Fool นะคะ The Fool อุ้ยไพ่พระ จะบอกว่าราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะ เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเยอะมากๆนะคะถึงแม้จะไม่ใช่ในศาสตร์ไพ่ก็ตามนะคะ ถ้าเป็นศาสตร์อื่นๆนะคะราศีมังกรก็จะเหมาะอะไรที่มันเป็น ต่างชาติหรือเป็นความแตกต่างนะคะ แล้วก็ตามหน้าไพ่เนี่ย เอาจริงๆเหมือนเป็นคู่ twin flame นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคนนี่แบบ โอ้ทุกข์ในความสัมพันธ์นี้มานานมากสงสัยตัวเองสงสัยในความสัมพันธ์อยากออกแต่ออกไม่ได้มันเป็นเหมือนคู่กรรมคู่เวร นะคะเป็นเหมือนคู่ที่ไปก็ไปจากกันไม่ได้ตัดก็ตัดไม่ขาด อยู่ก็เหมือนจะทุกข์นะคะแต่ว่ามันเปลี่ยนนะคะมันเป็นพลังงานไพ่ที่แบบ คือตามหัวข้อคือความคลุมเครือความไม่ชัดเจน จริงๆแล้วเป็นคู่กันมากๆเลยนะคะมากับไพ่พระ ไพ่พระไพ่เดอะซัน แต่ว่าของชาวราศีมังกรเนี่ย ถ้าเป็นไพ่ก็จะเป็นไพ่ประจำนี่ก็คือ Devil มันก็คือความคลุมเครืออยู่แล้วนะคะ แต่มาทั้ง The Sun มาทั้ง ไพ่พระนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันเป็นวิบาก มันเป็นเหตุที่ต้องให้เป็นแบบนั้นฉะนั้นใครที่มีความทุกข์ในความสัมพันธ์นะคะขอให้คุณคิดว่ามันจะเป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งนะคะ จะเป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งเท่านั้น ถ้าสมมติว่าใครมีความรักที่คลุมเครือหรือว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ยนะคะ คุณก็ถือซะว่ามันเป็นช่วงวิบากกรรมของแต่ละคนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่แล้วดีอยู่แล้วดีหมายถึงว่า มันอาจจะมีความทุกข์ทางใจ แต่ว่ามันเหมือนมาเสริมกันอย่างเงี้ยคุณก็ต้อง ปล่อยผ่านแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกข์มากๆนะคะ คุณก็ลอง พิจารณาว่าการอยู่การไปเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะคะแต่จะบอกว่า คือถ้าผ่านช่วงเวลาในความคลุมเครือไปได้เนี่ย มันจะดีมากๆนะคะและเดือนกุมภาพันธ์ เป็นโอกาสดีมากๆเลยที่คุณจะได้รับการเปิดเผยจากสถานะนะคะหรือถ้าใครไม่ใช่นะคะหรือถ้าความรักคลุมเครือมีรักสามเศร้าเราสามคนนะคะหรือไม่มีสถานะถ้ามันไม่ใช่จะกระเด็นออกนะเพราะว่าไพ่พระกับไพ่ The Sun มาเนี่ยไพ่ The World มานะคะคือสามไพ่ใบนี้มายังไงก็คือชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่นอน ถ้ามันไม่ใช่ คุณก็ต้องยอมปล่อยนะคะเพราะว่า คุณต้องเชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อใจในชีวิตของคุณว่าการที่คุณจะต้องสูญเสียใครไปสักคนเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาคุณกำลังจะได้พบได้เจอคนดีได้พบได้เจอคนที่ศีลเสมอ จะมีชีวิตที่เป็นแสงสว่างเป็นชีวิตที่เกิดใหม่นะคะพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ได้ทุกวันนะคะฉะนั้นอย่ายึดติดกับ ใครบางคนนะคะเพราะว่า คนเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การที่เราเดินจากเขาไม่ได้ออกจากชีวิตเขาไม่ได้นะคะแต่ก็ อยู่ก็เป็นทุกข์เนี่ย มันถือเป็นวิบากกรรมที่ทำร่วมกันมาเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราเคยทำเขาหรือเขาทำเรานะคะ ถ้าใช่คู่เนี่ย กุมภาเนี่ยเปิดเลยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่มีโอกาสที่จะจากกันสูงหรือถ้าคุณยังยื้ออยู่ก็ อาจจะมีทุกข์ใจบ้างนะคะแต่คุณก็จะเริ่มปรับตัวเริ่มเข้าใจ อันนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆนะคะส่วนคุณจะ เลือกแบบไหนตัดสินใจแบบไหนนั่นคือการตัดสินใจของคุณนะคะแต่จะบอกว่าโอ้เดือนกุมภาพันธ์ความรักดีมากๆค่ะดีมากจริงๆนะ อยาก ให้คนที่แบบรู้สึกเป็นทุกข์คนที่รู้สึกว่า หมดหวังหมดกำลังใจในสถานะที่มันคลุมเครือหรืออะไรนะคะลองทำบุญทำบุญด้วยแสงสว่างทำบุญด้วยแสงเทียนทำบุญด้วย การสร้างอะไรก็ได้ค่ะสร้างบ้านสร้างศาลาสร้างโบสถ์ นะคะ คือมันเป็นไพ่พลังงานบุญ พลังงานที่แบบ ที่จะทำให้ชีวิตคุณที่มันเหมือนมืดมนอ่ะ มันจะสว่างขึ้นเพราะไพ่ขึ้นเยอะจริงๆนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่การเริ่มต้นใหม่ เนี่ย ถ้าไม่ใช่จะจบแบบสมบูรณ์นะ ถ้าไม่ใช่จะจบแบบสมบูรณ์ แต่ถ้าใช่เนี่ยโห เป็นคู่ที่อยู่กันแล้วรวยเป็นคู่ที่อยู่กันแล้วมีความสุขเป็นคู่ที่จะเป็นตัวอย่างกับสังคมได้เลยนะคะอาจจะเป็นคู่บุญคู่สายบุญหรือคนที่จะมาทำประโยชน์ร่วมกันมีภารกิจร่วมกัน ในชีวิตนะคะแล้วสิ่งที่คุณทำ มันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากๆนะคะ โอ้เป็นไพ่ที่ดีมากๆโอ้โหขอให้ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะโสดคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นคู่รักนะคะสุดท้ายแล้วเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังไงก็ดีนะคะแค่ระวังปากเสียงระวังอารมณ์นะคะแล้วก็สถานะ คลุมเครือเนี่ยขอให้คุณตัดสินใจแล้วก็ชั่งความรู้สึกดีๆว่า มันยังไงนะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังความรักของคุณค่ะ ขอให้จงไว้วางใจในชีวิตถ้ามันจะมีใครออกจากชีวิตคุณหรือคุณต้องออกจากชีวิตใคร อย่าลังค่ะเพราะว่าคุณจะเจอชีวิตที่ดีคนที่ดี แน่นอนนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครองนะคะขอให้คุณสมหวังในความรัก ทุกประการเลยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ